ຄວາມກິນ ໃຫ້ບິວ. ສີ່ ໃຫຍ່ ຄິดว่าຊິໜ່ວຍນ້ອຍ. ສະບາຍດີທຸกຄົນ, ມື້ນີ້ຊິເຂົ້າໄປแว่ตลาด ຫາກໍໄປເອົາเคื่องมา สั่งเคื่องมาแต่จีนเนาะ, ຊິໄปแว่ตลาดหนองเหนียว. ມາแว่ตลาด ตลาดหนองเหนียว. ໄປຊື້ຄວາມກິນກ່ອນ ຊື້ຂາໄກ່ໃຫ້ບິວ. ລູກຊີ້ນໄມ້ເທົ່າໃດ?
ຊີ້ນໃຫຍ່ໄມ້ 10 ພັນ ອັນນ້ອຍ 5.
ຮອດດອກ ຮອດດອກຄືກັນຫວາ?
ໂດຍ 5 ພັນ ສອງຂ້າງ.
ນ້ຳຈອກໜຶ່ງ 15 ພັນ. ອ່ະ 15 ເນາະ. ລູກຖາມຫຍັງເກາະ? ລູກຖາມຫຍັງເກາະລູກ? ໂອ້ຍ ຊື້ອັນຂາໄກ່ ຊື້ຂາໄກ່ມາໃຫ້ບິວ ນີ້ ຊື້ຂາໄກ່ກັບອັນຮອດດອກລູກຊີ້ນມາ. ໄປ ຂຶ້ນໄປ.
ໄປ ໄປ ໄປທາງ ແບບລູກກໍໄປປາ ເອົາ ໃຫ້ແມ່ຊື້ຂາໄກ່ມາໃຫ້ກິນນີ້ນະ.
ไอ้บิวนั่งนี่
ນັ່ງ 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 ກໍແມ່ຊື້ໃສ່ສາກນີ້ ສັ່ງໃສ່ສາກ.
ນັ່ງດີ
ທອດມັນມີແຕ່ອັນບໍ່ເປັນຕາແຊບ ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ອັນໝົກຂາໄກ່.
ເອົາວາງກ່ອນ ວາງກ່ອນລູກ ວາງກ່ອນໄໝ?
ກິນ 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 ກິນນະ. ອັນນີ້ເຄື່ອງ ອັນນີ້ແມ່ນໃສ່ສາກ ເອົາໄວ້ທາງຫຼັງ ເອົາໃສ່ສາກຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າລູກເຮັດໃສ່ສາກແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ຂາດອັນນີ້ ແມ່ກໍໄດ້ສັ່ງໃສ່ສາກມາໃໝ່. ນີ້ ສັ່ງໃສ່ສາກມາໃໝ່ດີກວ່າ.
ກິນຫວາ?
ມີຕັດບໍ່ປະຕຸ້ຍ? ມັນຄືວ່ານ້ອຍໆອັນແທ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຄືມີສີ່ໃບ ອັນນີ້ຫ້າໃບ ອັນນີ້ຫ້າໃບ.
ເອົາໄຂ່ດ້ວຍ.
ສີ່ໃບ. ດຽວຝາກຖ່າຍຮູບໃຫ້ເຂົາກ່ອນ ໄດ້ສີ່ໃບ.
ໂອ້ຍ ໝາ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິຖ່າຍຮູບ. ສັ່ງກະເປົາມາ ອັນທີ່ຈິງມັນເປັນຫ້າໃບ ແຕ່ວ່າໄດ້ສີ່ໃບ ຊິໄດ້ສັ່ງ ຊິໄດ້ແຊັດຫາຮ້ານ ແຊັດຫາຮ້ານຄືນວ່າໄດ້ສີ່ໜ່ວຍ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ມີຫ້າໜ່ວຍເດ້. ເພາະວ່າເຮົາສາມາດແຊັດນຳເຂົາໄດ້ ແຊັດຫາຮ້ານເຂົາໄດ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຖ່າຍຮູບໄວ້.
ອັນນີ້ເສື້ອເຮົາ
ເອົາ
ໃຫຍ່ຢູ່ ຄິດວ່າຊິໜ່ວຍນ້ອຍ.
ເອົາໃສ່
ອັນນີ້ສາຍແບບອັນຫຍັງເກາະ ສາຍແບບໃສ່ແອວນະ. ແບບໃດ? ບໍ່ແມ່ນນະ. ເອີ ແມ່ນລະ.
ເອົາສັ້ນ ບໍ່ເອົາຍາວ ແບບໄພຂ້າງຫັ້ນນະ. ໃສ່ເບິ່ງກ່ອນເສື້ອ.
ອັນນີ້
ปลอดภัยของจริงก็ว่าแต่ทำไมมันถึงไม่รู้ ปลอดภัยแบบนี้ งั้นฉันก็ออกอีกทางแล้วกัน ไม่ออกทางออกหรอก การเดินย้อนกลับ โอ้ ว่าแต่ โอ้ ตายแล้ว มันเปิดจากข้างในไม่ได้นะ ให้ตายเถอะโดนขัง โอ้ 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 ต้องมีคนเปิดจากข้างนอกให้นะ ว้าว ฉลาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ โอ้ มาได้ไงน่ะ ว่าจะลงมาไม่ได้ซะแล้ว โอ้ โอ้ ออก ฉันก็ต้องออก
ມີສິບ
ชายเกิลจะจื้อให้พามันลงไป
ມັນອ່ອນເນາະ ມັນບໍ່ຄືອັນກະເປົາທີ່ຢູ່ຫ້າງນີ້ເດ້ ຢູ່ຫ້າງນີ້ມັນນະ. ເປັນນີ້ຄ່ະ.
ອັນກະເປົາຜ້ານີ້ ນ້ຳເຜິ້ງນ້ຳຫວານ ມັນກໍພາຍໄປນຳແມ່ປ້າ. ຍັງມີຕົວໃດທີ່ວ່າ
ດຽວເບິ່ງຢູ່ໃນໂທລະສັບ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນຊະບໍ?
ແມ່ນຕົວະ.
เป็นหนอนใจ
นี่เนี่ย โอ้ อันนี้ก็ยาว เอาใส่
ใช่ แต่ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน มันแบบว่า ใช่ มันอยู่ตามทรายตามหญ้าน่ะ ที่ไม่มีทรายมีหญ้า นั่นน่ะสิ มันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่คนไม่เคยเห็น มันเป็นพันธุ์ใหม่น่ะ
เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ มันยังผู้ใด เพราะว่ามีตัวหนึ่งหั่น เขาสั่งลุ้นแล้วมันแน่นแพ็คมาต่างหาก ที่ว่ามันผัดใส่รหัสเดียวกัน 6890
เอ๊ะ เลยเป็นชั้นกลางแล้วอยู่บนนี้
บ่แม่น อันนี้แม่นเสื้อเฮา เบิ่งก่อน นี่นะ เสื้อสีขาว
ฉันว่ามันเป็นคนได้เห็นร่างจริงของมันแล้วน่ะ
นุ่งไปวัด เฮาสั่งมาให้มันคู่กับสิ้นตัวผู้ไทยอันนี้ สีขาว แล้วก็นุ่งไปเวียกอิหยังก็ได้ สีขาว
โอ้ย แม่
มีมัดโบอยู่เลย เด้
เอาเต้นน่ะ
369 ตัวละ 90,000 แสนปลายพุ้นเด้นี่ มันแม่นถืกๆ เด้นี่ แต่ว่าคันเขาเจ้าขายอยู่ที่ก็แสนปลาย
ถุงนี้เอาใส่อันนั้นให้พ่อลูกได้
ใส่
นี่นะ นี่นะ ใส่อัน
ใบเตยอะนะ บ่ ไปซื้อถุงใส่คือแบบแพ็ค
คือสุเรน
เขาย่างไปบ้านแล้วหั่นหอมใบเตย
ข้อยบ่ได้เอาเข้าได้นะ เขาปาไว้
เขาหอมใบเตย เขาย่างไปหา เอาบิวมากินไหม อันนี้เขาซื้ออันหมกสมองกับอันไส้อั่วมากินข้าว
สมอง สมอง ไปเอาเข้านี่
บายบาย มื้ออื่นอ้ายบิวสิไปไส ไปไสลูก บ่ มื้ออื่นไปไส ไปไส ไปปิกนิก ไปปิกนิกว่ะ อ่ะ บายบายให้แหน่ บายบาย บายบายเร็ว บายบาย บ่สบายปะ ไข้ปะ บายบายซะ บายบาย